มีขัวข้ามตั้งแต่ตอนข้อยเกิดพู้นเด้ ขัวไม้ตัวนี้นะ เอ่อ ยังยังใช้ได้อยู่ซาวปลายสามสิบกว่าปีแล้ว
จั่งใดสิได้กินกบมื้ออื่นเช้านี่ปิ้งกบแซ่บๆกินเนาะมื้ออื่นเนาะ จกขี้ดินทาใส่ทาใส่บักหล่าทาใส่ อืมอันนี้เป็นวิธีทางเอ่อพื้นบ้านของข้อยเพิ่นใช้
ขี้กระเดือนเนาะตามขี้กระเดือน เพราะว่ามีวิธี อันนี้เป็นขี้กระเดือน อันนี้เป็นหัว อันนี้เป็นหางเนาะสอดออกมาแล้วก็มาเสียบใกล้ๆหางบาดนี้เนาะเออ มันจะเหน่งกระเดวกระเดวตัวกบมันก็จะเห็นว่าอาหารมันก็สวบกบใส่เป็ดก็เกาะเอาปากมัน
ฮัลโหลสบายดีสบายดีอ้าวมื้อนี้สิไปใส่เบ็ดกบกับบักหลานชายเนาะห้างหากะเกียมเครื่องของสิออกไป อันนี้แม่นกล้องขี้กระเดือนเด้อกล้องขี้กระเดือนตัวนี้เนาะเอาเฮ็ดจั่งใดคล้องใส่คอนี่โลดบักละอ่าไปไปเฮามื้อนี้ไปใส่เบ็ดกบนำกันใส่ละเบ็ดเอ่ออันนี้แม่นของเนาะคิดว่าสิเอาให้มันเต็มของนี่เลยล่ะมื้อนี้นี่เนาะไปบักหลาไปไป
กะเกียมเอาของเอาเบ็ดก่อนเด้อเอ่อมื้อนี้มีเบ็ดอยู่ประมาณห้าสิบด่างกะว่าสิไปใส่เบิดมื้อนี้แหละหมดแลงมื้อนี้นี่ให้มันได้ อันนี้เป็นเฮือนซ่านลานซองของพ่อของแม่ข่อยเด้อเอ่อมีโอกาสมาเยี่ยมยามบ้านเกิดเมืองนอนบ่อนฝังสายแห่บ่อนแพสายบือของข่อยเองนี่นะเนาะเออเฮือนซ่านกับมะยุมะยะสิละเอาไปไปบัดนี้ไปใส่เบ็ดอยู่ทุ่งนามามาบักลามาอืมไปนำกันเลยเอออันนี้เป็นเฮือนเป็นซ่านของพ่อของแม่ข่อยเด้อนี่เด้อแบบปฐมประฐานแบบพื้นบ้านบ่อนนี่แหละบ่อนข่อยเกิดบ่อนข่อยใหญ่ไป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 บักลาเออพาพ่อลุงไปใส่เบ็ดหาอยู่หากินซอกกบมากินก่อนบัดนี้ไปไปอันนี้มันเล่าเข่าของเมืองตัวนี้มีขัวข้ามตั้งแต่ตอนค่อยเกิดพุ่นเด้ขัวไม้ตัวนี้นะเอ่อยังยังใช้ได้อยู่ซาวปลายสามสิบกว่าปีแล้วไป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 ทางนี้เนาะไปทางนี้เออเออเออไปเอาให้มันเต็มคลองรถมานี่แม่นละเอาเต็มคลองรถบ่ได้ไปให้ไปหน้าโดดแล้วหลายฟ้าหลายปีแล้วอันนี้ก็คือทางไปหน้าเนาะไปบังลาไปย่างก่อนย่างก่อนอันนี้แม่นหนองปูหนองปลาของอีพ่อข่อยเด้อนี่เด้ออืมไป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 หาติดตามชมในตอนต่อไปตอนที่
เอาบักหล่าคือบ่ไขก่อนหัวเข้าไปโลดคือปีนขึ้นไปบัดนี้โอ้ยเนาะฮอดหน้าแล้วเด้อกำลังสิได้ใส่เบ็ดกบกันแล้วบัดนี้เนาะ
เอาบักอ้ายใส่โลดบ่อนใดมันสิได้กบ เอากบตัวผู้เด้อ ตัวแม่บ่เอาเด้ อันนี้แม่นวิธีการใส่เบ็ดจกขี้ตมขึ้นมาทาใส่แคมคันนา แล้วก็ปักเบ็ดใส่เนาะ ในเบ็ดหั้นก็ตามไปด้วยขี้กระเดือน เออ แล้วไปแล้วหนึ่งหลัง มันสิหมานอยู่บ่บักอ้าย หลังนี้นะ เออ อย่าลืมของนะ ไปต่อกันเลยบัดนี้เนาะ เออ ยืนท่าบึดเดียวเด้อ ข่อยสิใส่ตัวนี้ก่อน ข่อยสิใส่เอง เบ็ดหลังนี้ข่อยสิใส่เองเด้อ เออ เอา ข่อยตามขี้เหยื่อ ขี้กระเดือนใส่เรียบร้อยแล้ว รับประกันเลย หลังนี้ได้แน่นอน ตัวกบนี่ บ่ต้องย้านดอก เนาะ <laughs> เออ เอา เอา ปักใส่ ปักใส่ พุ่นแหละ ตอนเดึกพุ่นเด้อ เก้าโมงแลงพุ่นแหละ บางทีสิได้มายามนี่ อืม ถูกแล้วบ่ วิธีนี้ถูกแล้วบ่บักอ้าย โอเค โอเค เอา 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 ไป <laughs> ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ยกโป้เลย ไปต่อ ไปต่อเนาะ ไป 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 ใส่ไปเรื่อยๆโลดบักอ้าย อืม เอา ใส่ลงไป เฮ็ดจั่งใดสิได้กินกบมื้ออื่นเช้านี่ ปิ้งกบแซ่บๆกินเนาะมื้ออื่นเนาะ จกขี้ดินทาใส่ ทาใส่บักล่ะ ทาใส่ อืม อันนี้เป็นวิธีทาง เอ่อ พื้นบ้านของข้อยเพิ่นใช้ เป็นจั่งใดบักอ้าย สิได้อยู่บ่บ่นี่ เอา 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 เสียบใส่เด้อ อย่าลืมเด้อบักอ้าย กางไปเรื่อยๆ ใส่ไปเรื่อยๆ บัดสิมายามมันลืมซะละบัดนี้ ไปหลงเบ็ดเสียเบิดเด้ เอาค่อยๆได้ติ
ใส่ไปเลยใส่ไปเลย
ความน้องบ่มีผู้สอนนอนอายไม้มาคันไอ้กาน้องบ่ว่าอันไหนคันไอ้กาน้องบ่ว่าอันไหนให้จิตใจและเศร้าแค่สิเมื่อนำน้อง
ไปแล้ว หลังนี้คือสิหมานเว้ยหลังนี้คือสิได้ตัวใหญ่เว้ยเนาะ <laughs>
นำน้องโอ้ยนำน้องนำน้องโอ้ยนำน้อง
เด้อ เอาต้มใส่ก่อนเด้อ ได้อยู่บ่ หมานอยู่บ่เนาะนี่เนาะ
เธอมันพิษหอยมือนี่
ให้มันย้อนลงนี่เนาะ
เมื่อบ่อายเมื่อบ่อายเมื่อนำน้องบ่เมื่อบ่อายเมื่อนำน้องบ่อายอย่ามาหลอกล่อพอให้สนใจ
มาเด้อ โอเคกดเอา
ถ้าอยากได้ให้มาแต่งมาขอ
หลังนี้ก็สิหมานอยู่บ่บักอ้ายเอ้ย
อยากได้ให้มาแต่งมาขอสามเมืองวันบอกผู้ชายเด้ออายเด้ออายโอเด้ออายเด้ออายโอเด้ออาย
กบตัวผู้หรือตัวแม่เนาะสิมากินนี่เนาะ อย่าให้เป็นกบกระเทยเด้อ <laughs> เศร้าให้เศร้าหน้าหาอยู่หากิน บ่มีเงินมีคำ จกขี้ตมท่าก่อน อืม เอา เอ้หาใส่เลยบัดนี้ อืม เอาถือว่า สำเร็จเสร็จสิ้นเนาะยัง สำหรับหลังนี้ เฮ้ย หลังนี้ก็คือสิมานอยู่เด้อ <laughs> เอาตัวใหญ่ๆเลยขามันสี่ขาเลยล่ะบาดนี้นะ เป็นเดือน ถือสองตัวรถบ่ใส่สองสองดางบ่บาดนี้นะ
อ้าย เป็นบ่าวบ้านเหนือ พายเหือซอกหา
แล้วเอา ร้อยตัวนี้ก็ได้
อยากฮู้จัก
รับประกันร้อยเปอร์เซ็นต์
ว่าคนฮัก
เด้อบาดนี้ค่อยสิมาเว้าเรื่อง
อ้าย
ตามขี่กระเดือนเนาะ
อยู่ไส
ตามขี่กระเดือน เพราะว่า มีวิธี อันนี้เป็นขี้กระเดือน อันนี้เป็นหัวอันนี้เป็นหางเนาะ เฮาเสียบเบ็ดใส่นี่ เฮาบ่เสียบใส่หัวมันเลยเพราะว่าเป็นหยัง มันสิบ่มีอันดิ้น คันหัวบ่ดิ้นหางบ่ดิ้นแล้วนะ ตัวกบมันสิบ่เห็นกระเดวกระเดวอ่ะนะเนาะฉะนั้นเฮาเสียบอยู่ประมาณ สิบเส้นลงมานี่เสียบใส่ข้อมันว่าซั่นซะเนาะ เสียบลงไป เสียบลงไปครึ่งนึงเฮาก็เฮ็ด สอดออกมาแล้วก็มาเสียบ ใกล้ๆหางบาดนี้เนาะ เออนี่ ประมาณนี้เห็นบ่ ตอนนี้เวลาเขาปล่อยเบ็ดลง มันจะเหน่งกระเดวกระเดว ตัวกบมันก็จะเห็นว่าอาหารมันก็สวบ
โอ้น้ออ้ายเป็นบ่าวข้างบ้าน
กบ ใส่
ดนนานบ่มีคู่นางเอ้ย
เบ็ดก็เกาะเอาปากมัน บาดนั่นก็แม่นที่เฮาไปเบิ่ง
แม่นว่า
ดินกระเดากระเดากระเดาสั่นละเด้
มาพบสาวคู่หู มาพบสู่ต่างบ้านอยากจะต้านแม่นเบานั้น
สิใส่ก็เด้อบาดนี้เด้อ ค่อย หางเนาะ
คำเอ้ยเจ้าผู้แก้มอำทำให้ฟังคำอายถามไทย
เอาใส่ทั้งลุมนี่ซะ ใส่อยู่นี่เด้อ มีจักโตกบอยู่นี่เด้อ
ก่อนเด้อ ผู้ใด
ประมาณเจ็ดโมงตะเวนตกดิน
ลาเอ้
เฮาคอยมา
ย
ยามมันเบิ่งว่า
ลาเอ้ ยลาเอ้
สิได้
ย
อีหลีบ่สิได้จักโตมื้อนี้เนาะโอเค ตอนนี้ตาเว้นก็ค่อยค่ำลงมาแล้ว สิเบิดแล้วบ่เบ็ดนั่นบ่ง่าย ยังหน่อยนึงเนาะ อาเขียวใส่มันแล้วเด้อตาเว้นสิตกดินแล้วได้ อืม จักหน่อยตัวกบก็ออกมาแล้วมันมืดมืดแล้วตัวกบออกมาแล้วพี่น้องเด้อนี่เด้ ทงนี่แหละทงหน้าทงนี่แหละ บ้านพ่อบ้านแม่ข่อยเด้อนี่เด้อ
โอ้น้อ อ้ายเป็นบ่าวข้างบ้านสถานถิ่นอยู่ทางใด ถามถึงใจของนาง